พี่พันธ์คะตรงนี้เป็นทางรถไฟเส้นที่มาจากไหนคะเนี่ย
อันนี้จะมาจากสถานีรถไฟบูกิต
บูกิตนะคะ
ครับ
ซึ่งอยู่ในเขต
พื้นที่ของอำเภอจอยร้องเหมือนกัน
เจาะไอร้อง
นะฮะรถไฟเขาก็จะวิ่งตั้งแต่สถานีหาดใหญ่แล้วก็ลงไปสุดที่สถานีสุไหงโกลก
ค่ะแต่ต้องผ่านตรงนี้
ครับ จะต้องผ่านตรงนี้ครับ
ค่ะจากที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยมีระเบิดในจุดนี้ค่ะที่พี่รับผิดชอบประมาณกี่ครั้งแล้วคะ
ในเส้นทางเมื่อสัก สี่ห้า ปีที่แล้วก็จะเคยมีเหตุการณ์อยู่สัก สามถึงสี่ ครั้งนะฮะหลังจากที่เข้ามาช่วยดูแลเหตุการณ์นั้นก็บางเบาลงเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนเข้ามาช่วยดูเพิ่มเติมก่อนที่รถไฟจะวิ่งผ่านเนี่ยเจ้าที่เขาจะตรวจ
ค่ะ
เส้นทางนะฮะตรวจรางจนกระทั่งเขาแน่ใจว่าเส้นทางเนี่ยปลอดภัยเขาก็จะแจ้งกับทางการรถไฟว่าเส้นทางปลอดภัยรถไฟก็จะปล่อยวิ่งจากสถานีข้างบนลงมา
เมื่อก่อนเรามี จี ที สองร้อย ใช่ไหมพี่
ครับก็จะทำให้ระยะเวลาในการตรวจเนี่ยสั้นลงนะครับแต่ว่าพอพอไม่มีเราก็ต้องย้อนกลับไปใช้วิธีการเดิมก็คือการสังเกตด้วยสายตา
ค่ะ ท่านผู้ชมคะกว่าที่รถไฟจะพาผู้โดยสารมาได้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ทหารก็ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนไม่งั้นก็เกิดความไม่ไว้วางใจนะคะประชาชนจะปลอดภัยหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ
ครับ ฮะ
ปักใต้ดามขวานทองเราคือพี่น้องพ้องกัน ไม่เคยรังเกียจเดียดฉันเป็นพี่น้องกันความสัมพันธ์ยาว
อันนี้ก็จะเป็นอีกภารกิจหนึ่งของน้องๆทหารชุดนี้นะฮะคือการที่จะ
ค่ะ
ขึ้นไปเพื่อจะลาดตระเวนบนพื้นที่ป่าเขานะฮะเราสมมติฐานว่าอาจจะมีผู้ก่อเหตุรุนแรงเนี่ยเขาใช้พื้นที่เส้นทางบนภูเขาเนี่ยเพื่อขึ้นลงนะฮะเพื่อรับส่งเสบียงแล้วก็เพื่อ
ค่ะ
ลงมาก่อเหตุเพราะนั้นเจ้าหน้าที่พวกนี้เขาก็จะขึ้นไปเพื่อลาดตระเวนการขึ้นไป ของทหารก็คือเพื่อไปดูแลความปลอดภัยของประชาชนที่ขึ้นไปทำสวนยางข้างบนด้วย
ค่ะ
นะครับก็จะมีการพบปะพูดคุยกันแล้วก็จะทำให้เขาได้ข่าวสารบนภูเขาว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรหรือไม่อย่างไร
ค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้ค่ะจะลงมาติดตามภารกิจทหารเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมทราบว่าทหารในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาปฏิบัติหน้าที่กันอย่างไรเหน็ดเหนื่อยไหมหรือว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะท่านผู้ชมทั่วประเทศจะได้รับรู้ในภารกิจที่เขาทำกันเมื่อเรารู้แล้วเราก็จะบอกตัวเราได้ว่าเราควรจะทำอย่างไรทั้งที่พวกเขาปกป้องปฐพีของประเทศไทยของเราเอาไว้นะคะแล้วน้องๆกลุ่มนี้ค่ะเป็นน้องๆที่ปฏิบัติหน้าที่ที่อำเภอที่มีความเสี่ยงหรือที่เราเรียกว่าพื้นที่สีแดงก็คืออำเภอเจาะไอร้องนะคะจังหวัดนราธิวาสค่ะน้องๆบอกว่าเมื่อมาตามภารกิจมีบางสิ่งค่ะที่น้องทหารเนี่ยอยากจะบอก แต่สิ่งนี้ไม่ต้องการหวังอะไรแต่เป็นความรู้สึกที่แท้จริงของพวกเขา กับเรื่องของ จี ที สองร้อย ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่อง จี ที สองร้อย นะครับ ในความคิดของผู้ปฏิบัติจริงๆครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าใช้ได้ครับ
อืมเหตุผลนะ
เหตุผลก็คือจากที่ว่าได้ใช้มาก็ สามารถตรวจเจอระเบิด เจอสิ่งของที่ว่าผู้ก่อความไม่สงบ ไปฝังไว้ครับ
ค่ะ
ครับ
หลายครั้งไหมเราเจออะไรบ้าง
ก็หลายครั้งครับ เจออย่างเช่นระเบิด วิทยุสื่อสารแล้วก็ซิมโทรศัพท์ในการจุดชนวนระเบิดอะไรเงี้ยครับ
แล้ววันนี้เขาห้ามใช้แล้วแล้วเรารู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึก เหมือนขาดอุปกรณ์ ในการใช้เหมือน มีปืนแต่ไม่มีกระสุนนะครับ ครับ ก็ขาดความมั่นใจไปในระดับหนึ่งครับ
ทั้งที่ ผลการพิสูจน์ของทางวิทยาศาสตร์ออกมาว่ามันใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย
ก็
เรากำลังฝืนฝืนความรู้สึกหรือเปล่าหรือเราคิดว่าเราคิดเข้าข้างตัวเองไหมว่า มันช่วยเราได้ทางจิตใจอ่ะเหมือนเรามีพระแล้วเราบอกว่ายิงไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไหมเหมือนอย่างนั้นหรือเปล่า
เหมือนครับ
ความรู้สึกนั้น
ครับ แต่ว่า
ถ้าเรามีแล้วเรามั่นใจ
ถึงแม้เราจะรู้สึกเหมือนที่ว่าเหมือนแบบในเชิงจิตใจนะครับ แต่ในการปฏิบัติมันก็ให้ผลที่ว่า ได้ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของ <laughs> เขาเรียกว่าเรื่องอะไรอะเรื่องที่ ไม่สามารถจะอธิบายได้แต่อันนี้เป็นความรู้สึกซึ่งวันนี้ถ้าจุ๋มไม่พูดออกไปเนี่ยค่ะน้องๆพี่ๆที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสามจังหวัดที่จุ๋มลงมาทำงานเนี่ยค่ะเขาบอกว่าไม่ได้อยากพูดความรู้สึกออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับทราบบ้างก็แล้วแต่มุมมองนะคะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรแต่นี่คือความจริงจากพื้นที่จริงและผู้ปฏิบัติงานจริง ต้องการจะบอกท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แบซาคะแบซาทำสวนยาง
ครับผม ครับผม
แล้วเวลาที่มีพี่ๆทหารเนี่ยเขามาลาดตระเวนรู้สึกอุ่นใจขึ้นไหมหรือว่าจำเป็นไหมที่ต้องมีพวกเขาอยู่
รู้สึกว่าเอออุ่นใจ คือเวลาเราทำงานอยู่ในป่าในเขาเนี่ยพออยู่ดีๆมีทหารขึ้นมาก็
อืม
รู้สึกว่า เออ ก็อย่างน้อยก็มีเพื่อนที่อยู่ด้วยกันอะไรประมาณนั้น
ใช่
ความรู้สึกของผมคือผมก็เคยเป็นอดีตทหารมา
อ๋อเหรอคะ
ครับผมเป็นอดีตทหารกองเรือภาคที่สองนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของสายเลือดทหารเนี่ยผมก็เข้าใจว่าทหารเขาก็ทำตามหน้าที่ แล้วก็ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าทหารเนี่ยขึ้นไปก็ต้องทำตามหน้าที่ของเขา
อืม ค่ะ
แล้วก็เวลามาพบปะกับกับพวกเราเนี่ยเราจะไม่เบื่อหน่าย พอดีผมก็ประจำอยู่ที่ศูนย์เยียวยาเด็กกำพร้าด้วยไง
อ๋อเหรอคะ
จะมีเพื่อนๆทหารเข้าไปบ่อย
เหรอคะ
เข้าไปดูแลแล้วก็เข้าไปพบปะกัน
แล้วมีเด็กเยอะไหมคะ
ก็ก็ตอนนี้ยังยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะเพียงแต่ว่าเด็กที่อยู่รอืบละแวกนั้นเข้าไปเรียน
อ ม
อัลกุรอานในช่วงของค่ำคืนก็มีนะครับก็ประมาณสัก
ค่ะ
ยี่สิบคน
เป็นเด็กกำพร้าทั้งหมด
ก็จะมี ครับเป็นไม่ใช่ทั้งหมดหรอกเป็นเด็กยากจนด้วย
เป็นเด็กยากจนด้วยเดี๋ยวจุ๋มจะพาท่านผู้ชมไปติดตามชมกันนะคะ
ครับคุณจุ๋มที่นี่ก็คือศูนย์เด็กกำพร้ากูเวนะฮะซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบูกิจของอำเภอเจาะไอร้อง
ค่ะ อืม
นะครับที่นี่จะรับเด็กซึ่งกำพร้าทั้งจากที่ผลกระทบจากการก่อความไม่สงบแล้วก็เด็กกำพร้าซึ่งพ่อแม่เขาเสียชีวิตนะด้วยโรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะก็จะมีจ่าประเสริฐเนี่ยนะครับหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
ในด้านของกิจการพลเรือนมาลูกแล้วสวัสดี ไม่ต้องย่อ มาผู้ชายไม่ต้องย่อ ผู้ชายไม่ต้องย่ออ่า
ครับ
ทหารนอกจากเป็นผู้ให้ แม้ว่าตัวของพวกเขาเองนั้นจะต้องเสี่ยง หรือได้รับอันตราย แต่พวกเขาก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้อยู่อย่างมีความสุข ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ค่ะจุ๋มอยู่ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งจุ๋มกำลังจะมาเยี่ยมเจ้าหน้าที่ทหารของเราที่ได้รับบาดเจ็บจากการลอบวางระเบิดของผู้ก่อเหตุรุนแรง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในขณะที่พวกเขากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ค่ะ ได้รับบาดเจ็บและพักรักษาตัวอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมและให้กำลังใจกันนะคะ และผู้ที่นอนได้รับบาดเจ็บอยู่บนเตียงคนนี้นะคะ ก็คือนายสิบเอกณัฐพลใจคล้ำค่ะ เจ็บมากไหมคะ
ดีขึ้นแล้วครับ
ดีขึ้นแล้วนะคะ โดนตรงไหนเอ่ย
ตรงหัวครับ
ตรงศีรษะใช่ไหม ตกใจไหม
ไม่ครับ
ไม่ ใครมาเฝ้าล่ะคะ
มี เพื่อนทหารครับ
เพื่อนทหารมาเฝ้านะคะ แล้วที่บ้านทราบหรือยัง
ทราบแล้วครับ
แล้วบอกเขาหรือเปล่าคะว่าไม่ต้องมาเยี่ยม
บอกแล้วครับ
บอกแล้วนะคะ แล้วอีกกี่วันจะกลับบ้านได้
ว่าพรุ่งนี้จะไปพระมงกุฎครับ
คุณหมอให้ย้ายไปโรงพยาบาลพระมงกุฎ
ครับ
ที่กรุงเทพ
ครับ
นะคะ ก็ในฐานะที่พี่เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนนะ ขอให้หายเร็วๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทย แทนพวกเราทุกคน ท่านผู้ชมคะ ชีวิตใคร ใครก็รัก และทุกชีวิตก็มีทางเลือกค่ะ แต่สำหรับทหารอาชีพนั้นเลือกที่จะเป็นผู้เสียสละ เพื่อปกป้องไว้ซึ่งอธิปไตย